What's your vision?
ยอดงามคักเด้ค่ะพี่น้อง ผักกาดดอกค่ะ ไปตลาดมาซื้อมาเนาะค่ะเมื่อวานนี้ กำละ5 บาทค่ะนี่ นะคะ อันนี้ก็เลยสิต้มกินหมดเนาะค่ะเนาะ ว่าเวลาต้มแล้วมันก็ หุบลงเนาะค่ะเนาะ กำละ5 บาท พอซื้ออยู่เด้อค่ะดีว่า นี่ค่ะ กำละ5 บาทเนาะค่ะเนาะ ผักกาดดอกหรือว่ากวางตุ้งเนาะค่ะเนาะนะคะ พอซื้อค่ะ อันนี้ว่าพอซื้ออยู่เด้อค่ะนี่ ผักกาดดอกหรือว่ากวางตุ้งเนาะค่ะเนาะกำละ5 บาทนะคะเนาะ มาไล่หนึ่งค่ะ อันนี้กำหนึ่งค่ะ อันนี้เด็ดไปแล้ว พอซื้อมาแล้วค่ะ สมผักกาดเป็นแล้วค่ะพี่น้องเลยค่ะ มีนี่พร้อม ตำหมกถั่วลายค่ะ หมกถั่วปีหมกถั่วลายล่ะค่ะ ใส่ ผ้าขี้ริ้วสีขาวแล้วก็ หนวดหมึกเนาะค่ะเนาะ ต้มผักกาดดอกญี่ปุ่นค่ะพี่น้อง มีไก่พร้อมเสียบๆกันเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกับมารีเนาะค่ะช่องอารีคนภูพานอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นี่แหละค่ะ เมนูหลากหลายค่ะสมผักเป็นแล้วค่ะมื้อนี้ผักกาดเพิ่น ผักกาดหัวแหลมนี่กับผักกาดกลมนี่ เข้ากันดีเลยค่ะอารีว่าโอเคอยู่ แต่ผักกาดหัวแหลมมันสิกรอบเนาะค่ะเนาะลองคั่นลองใส่ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หมกถั่วปีหมกถั่วลายเนาะค่ะเนาะ หมกถั่วปีหมกถั่วลายแถวเหนือเพิ่นปลูกเนาะค่ะก็จะ หน่วยแน่นๆคล้ายๆเหมือน ถั่วปีแหละค่ะอารีว่านะ ถั่วปีแหละ ก็จะมีผักกาดดอกสั้นๆเนาะค่ะเพิ่นเก็บมาขายกำละ5 บาทซ้ำ บักหลายเด้อค่ะพี่น้องพอกินเด้ออารีว่า <laughs> ขาดบ่ได้ค่ะ โครงไก่กินกับตำบักถั่วเนาะค่ะเนาะแซ่บๆเด้อค่ะ มาค่ะมากินกับมารีเด้อพี่น้องบ่ว่าความเพื่อนเนาะค่ะเนาะยาวนำมารีเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวเจ้าคือเก่าค่ะ ต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะพูดถึงเนาะ ก็อย่าใช้มือค่ะ ถ้ามีข้าวเหนียวเนี่ยโอเคเลยค่ะ ผักริ้วอะ บัก แซ่บๆค่ะ ผักกาดดอกเพิ่น ต้มใส่ผงชูรส กับเกลือค่ะ คักอยู่ หมักไปแล้วค่ะดี ผักปลอดสารพิษค่ะ เพิ่นปลูกเอง แม่ค้า ที่เพิ่นขาย แม่ค้าบ่แม่นเพิ่นขายในแผงนะคะขายแบบกระจอกกระแจกนิดหน่อยนะคะผักกาด มัดบ่หลายจังซี่เนาะค่ะเนาะเหมือนแบบเฮาเก็บมาขายตลาดซี้ล่ะค่ะ มันบ่ค่อยมีสารเคมีปานใด ถ้ามักเปรี้ยวนะคะเนาะ ต้องกินอีกพรุ่งนี้นะคะ พอกินนะคะเนี่ย ผักขี้ริ้วอะ มื้อเช้านี่ไปตลาด ฝนตกห่ำค่ะ เห็นเพิ่นบอกว่าพายุเข้าวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 ฝนตกค่ะ ผักกาดนี่ อ่อนค่ะ หวานพร้อม เก็บมาใหม่ๆ แซ่บ ใส่อ่อมเนื้อนี่คักเลยค่ะเนาะ ป่นกับผักชีเนี่ยจักหน่อย ไม่เอาไปกินเหรอ มาแม่ กรอบ มีพริกพร้อมนะคะเนาะ คือสิคัก สมอยากค่ะ สมอยากคัก ผ้าขี้ริ้วค่ะ บ่ค่อยกรอบแล้วค่ะ เย็นละ ดูอากาศ สมัยแต่ยังน้อยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกับข้าวบ่เป็น เห็นแม่คั้นส้มผักไว้นะคะเนาะ ในหม้อ ลักส้มผักเพิ่นแล้วมากิน <laughs> กินกับข้าวเหนียวแต่ยังน้อย ยังน้อยนะคะเนาะ มึนหลาย <laughs> ค่ะ อาลีกะอิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ น้องมิวเพิ่นก็สิมาจัดการหลังไมค์อีกเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพิ่งงานเสร็จเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อาลีก็ลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ